สวัสดีครับพบกับผมพี่ชายเช่นเคยนะครับ ในการสระว่ายน้ำพูดได้ by Win Win Pool นะครับวันนี้นะครับผมจะมีเคล็ดลับดีๆนะครับในการเลือกปั้มสระว่ายน้ำนะครับ ว่าเราควรจะเลือกรุ่นไหนนะครับ แน่นอนว่าปั๊มที่คุณภาพดีนะครับในบ้านเราหรือทั่วโลกก็ดีมีหลายยี่ห้อด้วยกัน และผมก็ขายทุกยี่ห้อนะครับที่คุณภาพดี แต่ว่ารุ่นที่น่าเล่นที่สุดหมายความว่ายังไง รุ่นที่ควรใช้ที่สุด นะครับหนึ่งละคุณภาพต้องมาตรฐานสองนะครับราคามันต้องไม่แพงเกินไปนะครับ ปีนี้เลยนะครับที่ราคาไม่แพงนะครับ แต่มาตรฐานงานยุโรปนะครับ แล้วก็ออสเตรเลียนะครับ ต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับ แนะนำนะครับเป็นรุ่นที่น่าใช้ที่สุดของปีนี้คือ Astral Pool บี เอ็กซ์ นะครับ เรามาลองมาดูรายละเอียดนะครับ หน้าตาแบบนี้หลายคนคุ้นเคยนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นสีครีมนะครับ ทุกวันนี้เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ เ เริ่มนะครับสตาร์ทตั้งแต่นะครับ หนึ่งจุดห้า แรงก็คือ บี เอ็กซ์ สิบห้า นะครับ สอง แรงก็เป็น บี เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ สาม แรงก็เป็น บี เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้บอกชัดเจนนะครับ Manufactured นะครับ by Astral Pool Australia นะครับผลิตออสเตรเลียแน่นอนนะครับ ข้อดีของปั๊มตัวนี้นะครับนะครับ หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ เสียงขณะทำงานนะครับ หกสิบ เดซิเบลนะครับ ถือว่าเงียบมากนะครับสำหรับปั๊มตระกูลสระว่ายน้ำนะครับ โอเค ที่เราสังเกตเห็นนะครับจากรูปรูปลักษณ์นะครับ เราเห็นชัดเจนเลยว่านะครับตัวมอเตอร์นะครับออกแบบมากันน้ำอย่างดีนะครับ ตัวมอเตอร์มีโอเคมีบล็อกอย่างสวยงามนะครับ ซึ่งแตกต่างจากปั๊มหลายยี่ห้อนะครับ แม้กระทั่งปั๊มที่ราคาแพงนะครับ หนึ่งจุดห้า แรงปาเข้าไปเป็น สองสามหมื่นก็ยังนะครับ protect ระบบพวกนี้ยังไม่ดีนะครับ ในส่วนของมอเตอร์ เรามาดูนะครับตัวห้องปั๊ม นะครับ ห้องปั๊มของ บี เอ็กซ์ นะครับ เป็นห้องปั๊มที่โอ้โห ใหญ่มากนะครับ ใหญ่หมายความว่ายังไงนะครับ body ใหญ่นะครับ ก็หมายความว่า ปั๊มนะครับโมเดลนี้สามารถทำ flow rate ได้สูงกว่าโมเดลอื่นๆ ถ้าเทียบแรงม้าเดียวกันที่ห้องปั๊มเล็กกว่านี้นะครับ มาตรฐานนะครับโอเค ห้องปั๊มใหญ่นะครับ ตะกร้าก็ใหญ่นะครับ คุณภาพนะครับของพลาสติกนี้ก็ถือว่า เกรดที่ดีเยี่ยมมากนะครับ แข็งแรงมากนะครับ มอเตอร์ร้อนนะครับ ตัวมอเตอร์ไหม้นะครับ ถ้าสูบไม่ขึ้นนะครับ ตัว body ก็แข็งแกร่งนะครับ ตัว union นะครับมีนะครับมาจากโรงงานมาให้เลยนะครับ มี นิ้วครึ่ง สอง นิ้วแล้วก็ สองจุดห้า นิ้วนะครับ มาตรฐานนะครับ ส่วนตัวนะครับมาดูตัว ที่ทำหน้าที่ในการ drain drain น้ำนะครับเรามาดูนะ โอเค มีปลั๊กเดนสองตัวนะครับทำมามาตรฐานมากนะครับ โอเค ดูงานนะครับ โอเค ในราคาที่ไม่สูงเกินไปนะครับ เรามาดูที่ว่าไอ้ไอ้ที่ผมกำลังโฆษณาอยู่ว่ามันน่าเล่นที่สุด เวลาทำงานแล้วมันเป็นยังไง มันเสียงเงียบจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าโอเค ที่ว่า flow rate ดี มันดีจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลองเปิด test ให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นปั๊มนะครับ หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ นี่คือเวลาทำงานนะครับ ปั๊มแรงดีมากนะครับ หนึ่งจุดห้า แรงครับ ถ้าเทียบกับปั๊มยี่ห้ออื่นนะครับ ก็จะเทียบเท่ากับสองแรงกันเลยทีเดียวนะครับ flow rate นะครับตามสเปคก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า แรงนะประมาณสัก ยี่สิบสามคิวต่อชั่วโมงโดยประมาณ ถ้ายี่ห้ออื่นจะไม่ถึง ยี่สิบ คิวนะครับ เรามาซูมมาดูใกล้ๆเสียงขณะทำงานนิดนึงนะครับ โอเค เสียงเงียบมากครับเวลาทำงานนะครับ ไม่รบกวนนะครับ เบามาก หกสิบ เดซิเบลสำหรับ หนึ่งจุดห้า แรงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัว สองแรงม้านิดนึงนะ สองแรงม้านะครับ หกสิบสอง เดซิเบลนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะฮะ โอเค แต่ volume ต่างๆนั้นเข้าใกล้เคียงกันนะฮะ นี่คือความนะครับ ประหยัดและก็คุ้มค่านะครับ ถือว่าเป็นปั๊มแห่งปี สองพันสิบหก ที่น่าเล่นที่สุด การันตีโดยผมปรีชานะครับ แน่นอนนะครับ และผมผมปรีชานะครับ กับสินค้าที่ผมจะการันตีให้ใช้นะครับ ในปี สองพันสิบหก นี้นะครับ ในตอนถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ปั๊มที่น่าเล่นที่สุดย้ำอีกครั้งนะครับ คือ บี เอ็กซ์ นะครับ Astral Pool คุณภาพดีแต่ราคาไม่แพงนะครับ อยากได้ราคาพิเศษนะครับ โทรเข้ามาที่ WinWinPool ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ต่อฝ่ายขายนะครับ หนึ่งศูนย์สาม ถึง หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ หรือเบอร์ผมโดยตรง ศูนย์ แปด เก้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ โทรเข้ามาได้เลย ขอบคุณครับ